คุณเลอเนาะเสื้อเขาเขียวด้วยคุณนะ อ้าว
ฮัลโหล
อ้าวสบายดีสบายดีพี่มาตูมาตาม
สวัสดีสวัสดี สบายดี สบายดี
พี่มาตูมาตามแล้วกาพี่ปูจ้า
อ่าสบายดี
เอา
สบายดี
ปีนี้มาลิ้นนำอยู่บ้านม่วงเลยอ่ะเออ อ่ะแต่ละปีลิ้นอยู่บ้านอยู่บ้านลิ้นคือกันเนาะอ๋อ
แต่ว่าบ่ได้มา
คนมาหลายป่ะ
เออคน้บ่หลายอยู่พี่คนหลาย
โอ เอ้า คนหลายโอ้ เมื่อกี้เลยผู้บ่าวสองคนก็จะเอากับแป้งมาทาเฮาทุกคนพวกนี้โอ้ยเมื่อกี้หน้าเขามาใส่เลยวันนี้ขาวเลย ไอ้ ตาจนแดงเลยผู้สาวเลยพระเจ้าสีชะตาเลยนี่ผู้ชม
หนาวหนาวหนาว
สะบัดกลับกลับแล้วขอแป้งแน่ขอแป้งแน่จ้าโอ้ย สวัสดีวันสงกรานต์วันนะป้าคือคืนแท้ทุกคืนแท้ทุกคนป้าตาพายสบายดีทุกคนของอ่ามื้อสงกรานต์ทุกคนมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อแรกเลยนะจ๊ะวันที่สิบสามทุกคนเอ้ามื้อนี้เขาก็เตรียมตัวพวกนะนี่แหละชุดที่เขาจะมาใส่ทุกคนเสื้อมากระแล่งของห้องเสื้อมากระแล่งนะเออเอ้าคุณนาทรงผมก็เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมไปเล่นน้ำแล้วจ้าคุณนาไอ้แค่เพื่อนก็ได้โอ้ เอาเต้นไอ้แค่เต้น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  ม่วนม่วนม่วนคนน่ะ ป้าเต็มเลยเด็กน้อยโอ้เลยโอ้เลย เปียกมาเลยเด็กน้อยนะ ป้าค่ะอีทุกคนมาเรียนสงกรานต์อยู่ที่ประเทศไทยเด้อป้าส่งจะคือขาดเท่าไหร่
นะ
คือขาดแท้ส่งโอ้ส่งเท่ๆนะ
ทีละมันจึงเย็น มันจึงเย็นอ่าครับเม็ดจังสีมันหอนนะนะ
แม่
เออเฮาก็บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ฝนจะตกเฮ้ย
นี่นี่นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ขักเลยทำไม โอ้ขักกันแล้ว ขี่รถซาเล้งพร้อม เอาทุกคนสบายดีมือสงกรานต์เด้อมาหดพระพร้อมเด้อนี่มีพระให้หดพร้อมมื้อนี้เขาก็มาหดพระหดหยังพร้อมเนาะหดพระในบ้านก็คือแม่แขกเองแล้วก็ อ่าพระพุทธรูปเนี่ยเนาะเออมือสันวันดีมือสีวันสันทุกคนเนาะ ปะ เขาก็น่าจะพร้อมแล้วแหละพร้อมจะเดินทางไปที่พุ่นทุกคนจะไปตั้งวงอยู่พุ่นแหละ ในอ่านอกเมืองพุ่นแหละ ไปแค่ยืนให้ยังนะบ่แดดบ่
ฮะ
ไป
ไปเหรอ
พร้อมแล้วบ่นี่ไปไปเดินทางกัน คนนะ เออมื้อนี้ก็ว่าจะมีทีมงานมาพร้อมทุกคนเนาะเออว่าเราทีมงานสิมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าฝนตกทุกคนก็เลยนัดกันมื้อนี้นะ เอ้าผู้ใดเนาะสิมาดินกับเฮาเลยเนาะทุกคนก็อาจจะฮู้แหละบางคนเนาะบางคนก็อาจจะยังบ่ฮู้เทื่อทุกคนไปเดี๋ยวเฮาไปกันเลยจ้านี่ส่งพระในบ้านด้วยเด้อ เนี่ย อึ๊บ สงพระ สงพระในบ้านจ้า เอาหังมีสีสุขลำรวยหังมีเด้อ เอฟ ซี กันเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน เดินทางปลอดภัยเด้อ เอฟ ซี ทุกคน สาธุ เอา ป่ะทุกคนเดินทางกันมานี่ ป่ะ สองนิ้วสู้ๆ <laughs> เอาหมดหลายทุกคนขบวนแห่นางสงกรานต์ขบวนแห่เทศกาลสงกรานต์เด้อ นะ ทางหลังก็คือเต็มเลยทุกคน นี่เต็มเต็มขั้นรถหนึ่งเลยอะทางเนี้ยว้าเป็นเฮือนเลย วัดศรีวัดศรีดอกกาวบ้านม่วงนี่ว้าค่ะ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  อ๋อสวัสดีจ้า <laughs> เต็มเลยทุกคน สนามอ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะว้ายมีแต่คนหล่อๆสวยๆแล้วรถคันนี้ <laughs> ว้า
จะไป ฟังเพลงให้ทุก ดูทุก อี พี เลยนะ
โอ้ ขอบใจหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> สวัสดีวันสงกรานต์จ้า
ครับครับครับ โดยโดย
<laughs> โอ้ เอฟ ซี พอมานี่เอาทุกคน นี่เทศกาลสงกรานต์อยู่บ้านม่วงเด้อคุณนะพี่นางน้อยเพิ่น <laughs> แว่นตาเปิดนี่ เออคักคักคักหมดหลาย คุณน่ะขบวนก็คืออย่างยาวเลยทุกคนยาวไปฮอดพุ่นแหละ เอออันนี้ก็แว่นตาใหม่ของเราทุกคนป๊าด เป็นตาแพงเนาะ <laughs> เออเอาทุกคน นี่ขบวน วันสงกรานต์บ้านโพนไข่เด้อนี่นะผู้จับปลายกับความงาม อืมนี่เนาะวันสงกรานต์ทุน่าอุ้ยสวยน่ารักแท้เนาะ สาธุแห่พระทุกคนนี่ ขบวนแห่วันสงกรานต์เนาะเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเมืองเด้อสาธุบ่นะ
ห้าชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านม่วงหมู่หนึ่งชุมชน สองชุมชนบ้านโพนศิลาหมู่สามนะคะ บ้านโพนสมุทรไทยหมู่สี่และชุมชนบ้าน
ว้ายม่วนหลายม่วนหลายทุกคนคนน่ะ โอ้ค่ะค่ะค่ะข้างหลังจะเป็นรถแห่เด้อ นี่เอ้าม่วนม่วนน้ำกันทุกคนสงกรานต์ปีนี้รู้สึกว่ามื้อนี้มันบ่ฝนตกนะเออก็ดีแล้วทุกคน ดีหลายดีหลาย วู้ม่วนม่วน เราเป็น เอฟ ซี นะ อ๋อขอบคุณจ้า ถึงว่าขบวนแห่ที่ผ่านไปทุกคนก็ยังม่วนคือเก่าเลยนะป้าผู้ใดมาเนาะมีทีมงานของเรามา สองคนจ้า ผู้เลอเนาะเสื้อขาวเขียวด้วยผู้ใด อ้าว
ฮัลโหล
อ้าวสบายดีสบายดี
สวัสดีสวัสดี สบายดี
พี่มาตูมมาตาม
สบายดี
พี่มาตูมมาตามแล้วกาพี่ปู่จ้า
อ่าสบายดี
เอ้า ปีนี้มาลิ้นนำอยู่บ้านม่วงเลยอ่ะเออ อ่ะแต่ละปีลิ้นอยู่บ่อยู่บ้านลิ้นคือกันเนาะ
เล่นเล่น
อ๋อ
แต่ว่าบ่ได้มา
คนบ่หลายบ่
เออคน้บ่หลายอยู่พี่คนหลาย
โอ เอ้า คนหลายแม่เลยเมื่อกี้ในรถแห่มาว่าท่านซ้ำเสียดายเนาะ
โอ๊ย
เอ้าโอกาสหน้าทุกคนจะมาลิ้นน้ำฟีดน้ำกันนี่แหละคุณอ่ะอันนี้กับเด็กๆกันแต่มัดมือมัดแว่นแล้วพวกนี้ก็ได้ <laughs> ฮอตจนหนาวทางนี้เอาทุกคนป้ามาลิ้นน้ำกันเด้อ
เออ
ปืนขึ้นมาใหญ่แท้
ใหญ่เด้อ
ใหญ่แท้
สีดไก่สีดไก่
จากลอย
เฮ้อ
<laughs> จากลอยตอนนี้
ไม่ได้ซื้อ
เอาว่ะเขาที่ซื้อว่ะก็ใหญ่เนาะเอ
ใหญ่อะแต่ว่ามันหนักเด้
อ หนักบ่โอเค
หนัก
เอาพี่ปูพิล่า
มาเล่นน้ำกันเด้อ
มาเล่นน้ำกันทุกคนอยู่บ้านม่วงเด้อนี่นะเอามาม่วนน้ำกัน
เออ น่ะน่ะ
บ่ม่วนบ่เมื่อเด้อ
เออ
เอามาแล้วมาแล้วนี่เอาคนเลยคนเลยคนคนคนมาด่าป้าทุกคน เอากระถ่ายแต่คนอื่นนะนี่ถ่ายแต่แบบกระเจ้าน่ะยังไม่ทันยังไม่ถ่ายตัวเองเลย <laughs> มาทุกคนหัวยองทองบุ้งมาแล้วอันนี้แว่นตาทุกคนค่ะก็ซื้อใหม่เนาะสามสิบเอ็ดบาททุกคนป้า น่ารัก ตะมุตะมิแห้งทุกคน โอ้ยผู้บ่าวมาเอาฮอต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  <laughs> ป้ามีแต่คนลุมเลย เออมีแต่คนลุมนะเออเอาเอาทุกคนลูกค้ากันที่ลุมแล้วตอนนี้ <laughs> เอามาแล้วหันมาแล้วหันนี่ เอาแล้วแม่ให้เราขึ้นมาเออคนไหนว่าเขาจะขึ้นมาเลย เอาผู้สาวมาแล้วหันผู้สาวมาแล้ว คนไหนมาตูมมาตาม คนไหนเอ้ยทาแฟนให้ผู้สาวอีก
อย่าสาดแรงอย่าสาดแรงให้ค่อยสาด เออ ลูกสาวลูกๆทั้งนั้นเลย
ม่วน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 อ้าวคุณนะผู้สาวกันนะ เอาทุกคนม่วนม่วนได้หมดเลย มานี่อ้าวผู้สาวที่สุดเลยล่ะ อ้าวบดานซ้ำมานี่เปิด ตอนนี้ก็คือ ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วทุกคนหมอแดดเลยเด้อทางพี่ก็คือมืดแห้งเลย บู๊ก็กันว่าสิฝนตกหรือบ่นะแต่ที่เฮาก็คือบ่หยุดยั้งเลยนะจะลิ่นตลอดเลย ถึงว่าฝนจะตกกระตามทุกคนบนหนาม่วนม่วนเลย ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายไปสามเลยนะบ่ายสี่แล้วทุกคนบ่ายสี่แล้วบ่ายสี่โมงแล้ว บ่ายสี่โมงแล้ว เออ เอา เนาะ โอ้สวยวัยรุ่นหลายหลายทำ <laughs> ถ้าพี่บ่มีเลยไม่ได้มีไข่ไก่มาเลยทุกคน เออ บ้านหน้าของเราก็คือมาขาวใช่ล่ะ โอ้ เมื่อกี้เลยผู้บ่าวสองคนก็จะเอากระแปงมาทาเฮาทุกคนพวกนี้โอ้ยเมื่อกี้หน้าเขามาใส่นึกว่านี่ขาวเลย <laughs> ผมเป็นตาเอาเลยทุกคนดีนะที่เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะก่อนที่จะมาถึงน้ำ หัวหน้า บาร์บีคิวโอ้ หัวหน้าเซฟไว้กับเต็นท์พร้อม
Save save save
มีกันเต็นท์กันอย่างพร้อมเด้
save มือโป
วู้ นี่น่ะโอ้ บาร์บีคิวกระทะอ่า กระทะอย่าง เฮ้ยเสียดายเด้
กินได้กินได้ไม่เป็นไร กินได้กินได้ ย่างทีละเยอะๆเลย มันกระเด็นด้วยอะไร
ตาจนแดงเลยผู้สาวเลยมันเจ้าสีชะตาเลยนี่ผู้ชมหนาวหนาวหนาวสะบัดกลับกลับแล้ว สะบัดกลับกลับเลย โอ้ย หน้าพี่ก็ได้ ไม่น้อยหน้านะพี่ก็ได้ หากมา คุณน่ะผู้บ่าวกันไหนป้า
ขอแป้งให้ป้าหน่อย
โอ้ ขอนะ
ป้าหน่อย
ขอแป้งแน่ขอแป้งแน่จ้าโอ้ย โอ้ โอ้น่ะป้า ผู้สาว
ฮอดตอนเนี้ย
จ้า หัวหน้าคุณกระหน้าค่ะว่าหน้าขาวเปิ้นเปิ้น
อ้าวแม่
อ้าว ออกกล้องแล้ว
หนูรอกินเหล้า
เออฟังลูกฟังหลาน จ้ามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้หนูรอโอ้ ก็หอดแค่บัดนี้
ทุกคน ป้าเห็นผู้สาวแล้วแล่นมาเลยทางคุณนะเออเห็นผู้สาวมาแล้วแล่นเลยทางพี่ ไปเฮา มวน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  อ่า จักโมงแล้วตอนนี้กันนั้นมันจะห้าโมงแล้วบ่ ห้าโมงหกโมงแล้วทุกคนผู้ไหนผู้ใดกา
ควรจะของประเทศ
ซึมมาแล้วคนนี้ก็ซึมมาแล้วเด้อคนไหนแอลดีดี เอาทุกคนกูด่าป้า คำคำจะนอนนี่แห้งม่วนทุกคนซ้ำนี้ยังม่วนเลยนะ คุณอาวงอะไรเรียนเรียนเลย อ่าม่วนไอดีทุกคน เป็นการมาลินสงกรานต์อยู่ประเทศไทยที่ม่วนหลายจ้าบางหนาเขากะ หน้าขาวอยู่ <laughs> วันไหนมาแล้ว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  มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้ากันที่ห้องจัดการทุกคนนี่ เอาพอได้หัวทุกคนส่วนทางพี่กาเมื่อลิ้นแล้วก็กินนะเติมพลังจ้าในพี่ปูพี่ปูกับ
แม่ทานตะวัน
พี่มาตูม
แม่ทานตะวัน
ตอนมาเมื่อกี้คือแบบว่างาบคือว่าหล่ออยู่ตอนนี้คือว่าเป็นประเด็นละ <laughs> อะไรก็ห้าวอยู่มาแห้งเลยก็ได้เอ
โปงแบงว่าสัน
อดิ เอา
อยากกินน้ำ
มาก็ยากน้ำว่ะเนี่ยอยากกินน้ำเราเออ
มาก็อยากน้ำ กินฮอนเม็ดอันบักทานตะวัน
อย่าดอกน่าจะของหูเลย <laughs> เจ้าของเขาเพื่อหลัง
เอา
ตรงนั้นหน้ามันก็ได้ว่ามันมียอดดังเนาะเออเอาทุกคนทางพี่กำลังเฮ็ดเมนูได้ไหน ทางพี่กำลังเฮ็ดเมนูทุกคนยังสันคอย่างสันคอหมูเด้อนี่นะ ว้าวยัง อันนี้เฮ็ดอย่างนี้ แค่อะไร เชฟ
คอหมู
สันคอหมูโอ้เป็นเชฟเด้อ เป็นใช่ไหม เป็นใส่มา <laughs> ปีใหม่ปีนี้เต็มที่เนาะ
ปีใหม่ครับปีใหม่ครับกะเป็นธรรมดาครับปีใหม่กะ กะสนุกสนานม้วนกันนะฮะ กะมือนี่มือหนึ่งอ่า
มือสุดท้ายบอก
บอมือท้ายสิบห้า
โอเค
อ่ามือท้ายสิบห้า
โอ้สิบห้าอีก
กะจะพาน้องปรารถนาเที่ยวในอำเภอบ้านม่วง เออเข้าไปข้างใน อยู่ข้างนอกเขาว่าอยู่ข้างนอกคึกกว่า
มากขึ้นกว่านะ
อยู่ข้างนอกม้วนกว่า แต่ข้างในมันจะเซ็งๆจังไหนบ่ฮู้เออ
ทางมันหอมแน่มาก
เออเพราะว่าอาจจะเป็นการใช้เสียงดังบ่ได้อย่างแนวหลายๆอย่างอยู่ข้างนอกอัดเสียงดังได้เต็มที่เลยครับ
แม่
แล้วกำลังม้วนกันอยู่
กูด่าคนเด็กอะไร เต้นไอ้แหกเต้นเต้น
ฮะ
ปล่อยหมดทุกคน
น้ำมันใส่เยอะๆ ให้มันทอดกรอบไปเลย
เชฟเก้าเว้ย คุณนะ
เชฟเราก็ กำลังประกอบอาหาร
ติ้ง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 
แป้งไม่อยู่แน่นอนเลย
แป้งไม่ติดเลยแป้งแป้งไม่ติดเลยค่ะ พอละ ทุกคนคนนี้ เอาม่วนม่วนม่วนทุกคน
แป้งปวด
มาทุกคนมากินข้าวทำกันมานี่ป้าข้าวผัด อันนี้ไม่อย่างปลาดุกฟูเนาะ
ไปลูก
แล้วกันปิ้งปิ้งปิ้ง
ย่างหมู
ปิ้งอย่างปิ้งหมู
ย่างหมู
อ๋อย่างหมูเอาทุกคนมากินข้าวทำกันวันหน้าป้ามีแต่แนวแซ่บๆเด้อ มามากินเลยมากินเลยจำเอาจำเบะจำเบะ
กินข้าวกินข้าว
จำเบะจำเบะกินกันต่อสปิ้งกันเลย
จำจำใจอย่างใจหมู
จำใส่หมู
กินข้าวกับหมู
กินข้าวกับหมูเด้อ
มาได้กินข้าวพี่น้อง
ยืนกินเอาละ
ยืนกินเนี่ย
เออนั่งมันมันบ่มีบอลนั่งละ
แมนบอกคักนั่งบอกคัก
ยืนเอาบ่คักเนาะเออกินบ่แซ่บคนหน้าข้างคนกกำลังคึกคืนเลยทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเอาเต็นท์ออกแล้วค่ำเลยเด้ อ่าทุกคนมากินข้าวแล้วกันนะ ข้าวแรงอยู่หน้าร้านเลยเลยนี่ซุปเปอร์ไซการเกษตรเด้อเอา ลุยเลยลุยเลย เนื้อทุกคนปิ้งเนื้อเดี๋ยวมาซีมึงเนาะคนน่ะ ปิ้งเนื้อ สันคอหมูอ๋อเนื้อ สันคอมัน นุ่ม นุ่มมาก อ๋อบอกไปเอาแล้วไหม ยำปลาดุก